สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ หนวดล้มโต๊ะทุกๆท่านด้วยนะครับสำหรับแนวทางตัวเน้นหน้าช่องเมื่อวานนี้นะครับที่ให้ไป สอง คู่นะครับที่ Royal Antwerp และก็ทางด้านของเลบันเต้นะครับก็สดชื่นไป หนึ่ง คู่ครับและเจ็บไป หนึ่ง คู่สำหรับแนวทางหน้าช่องนะครับตัวเน้นเมื่อวานนี้ก็ยกหยุ่นหยวนกันไปครับส่วนแนวทางในกลุ่มนะครับที่ผมคัดสรรให้ไปนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว V อย่าง Sunderland นะครับแล้วก็ชุดโครงการ สาม ในกลุ่มเมื่อวานนี้ที่ให้ไปก็สดชื่นกันไปเลยนะครับพี่ๆท่านใดที่อยู่ในกลุ่มแล้วเนี่ยก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับส่วนใครนะครับที่อยากได้แนวทางดีๆแบบนี้นะครับที่ให้มากกว่าหน้าช่องนะครับหรืออยากเข้าร่วมกลุ่มฟุตบอลใต้ดินนะครับที่ผมจะคัดสรรมาให้ไม่ว่าจะเป็นบอลสดบอลตัว V บอลชุดโครงการนะครับก็ง่ายๆเลยทางเข้าอยู่หน้าโปรไฟล์ครับหรือแอดไลน์มาได้ที่ แอท เอ็น แอล หนึ่งหนึ่งศูนย์ มีแอดนำหน้าด้วยนะครับครอบครัวกลุ่มฟุตบอลใต้ดินนะครับยินดีต้อนรับเสมอรับรองว่าสดชื่นอย่างแน่นอนสำหรับแนวทางตัวเน้นหน้าช่องวันนี้นะครับที่ผมจะหยิบยกมาให้เนี่ยก็คัดมาให้สี่คู่ด้วยกันครับในวันนี้ มาเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยนะครับอาร์เซน่อลพบกับทางด้านของลีดยูไนเต็ดสำหรับคู่นี้นะครับเมื่อเปรียบเทียบขุมกำลังตัวผู้เล่นและก็ในเรื่องของฟอร์มแล้วเนี่ยก็ต้องบอกได้เลยว่าอาร์เซน่อลพวกเขาเหนือกว่าอยู่แล้วนะครับแถมวันนี้พวกเขาก็ได้เปรียบในการเล่นในบ้านอีกนะครับซึ่งการเล่นในบ้านของพวกเขาก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างแข็งแกร่งพอสมควรบวกกับในเรื่องของสถิติ Head to Head คู่นี้ที่เจอกันนะครับอาร์เซน่อลก็ทำได้ดีกว่าก็ต้องบอกได้เลยว่าอาร์เซน่อลนะครับดูจะคาดหวังได้มากๆเลยนะครับแถมกำแพงที่พวกเขาเปิดมาวันนี้ก็ค่อนข้างน่าสนใจและน่าจับต้องได้อีกด้วยนะครับและกระแสอาร์เซน่อลหลายๆที่เนี่ยก็มีแนวโน้มไปในทิศทางที่ค่อนข้างดีด้วยเพราะฉะนั้นแล้วนะครับสำหรับคู่นี้ผมจึงขอแนะนำให้มองไปที่อาร์เซน่อลครับที่วันนี้ได้เปรียบในการเล่นในบ้านนะครับน่าจะเอาชนะและเก็บสามแต้มด้วยสกอร์ที่ขาดได้อย่างแน่นอนครับมาต่อคู่ที่สองกันเลยนะครับเวสต์บรอมวิชนะครับพบกับทางด้านของมิลวอลสำหรับคู่นี้นะครับเมื่อเปรียบเทียบฟอร์มห้านัดล่าสุดกันแล้วเนี่ยก็ต้องบอกได้เลยว่าอ่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างสูสีกันพอสมควรครับและในเรื่องของสถิติ Head to Head คู่นี้ที่เจอกันนะครับก็ผัดกันแพ้ชนะบ่อยมากๆด้วยอ่าสำหรับคู่นี้แล้วเนี่ยมีโอกาสออกได้สามหน้าเลยนะครับชนะเสมอแพ้เนี่ยใกล้เคียงกันสุดๆแต่สิ่งที่เห็นได้ชัดสุดนะครับคือกระแสเวสต์บรอมวิชหลายๆที่วันนี้มาในทิศทางที่ค่อนข้างดีนะครับและวันนี้พวกเขาก็ได้เปรียบในการเล่นในบ้านอีกด้วยนะครับซึ่งการเล่นในบ้านของพวกเขาเนี่ยก็ต้องบอกได้เลยว่าคาดหวังได้เกือบทุกนัดเหมือนกันเพราะว่าเวลาเวสต์บรอมวิชได้เล่นในบ้านนะครับค่อนข้างเล่นได้แบบแข็งแกร่งและดุดันมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับสำหรับคู่นี้ผมจึงขอแนะนำให้มองไปที่เวสต์บรอมวิชครับที่วันนี้ได้เปรียบในการเล่นในบ้านนะครับน่าจะเฉือนเอาชนะและเก็บสามแต้มไปได้อย่างแน่นอนครับมาต่อคู่ที่สามกันเลยนะครับสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับพบกับทางด้านของซานตาคลาร่าสำหรับคู่นี้นะครับในเรื่องของสถิติ Head to Head ที่เจอกันนะครับทางด้านของสปอร์ติ้งลิสบอนเนี่ยก็เอาชนะได้เกือบตลอดครับแต่ไม่ค่อยผ่านกำแพงสักเท่าไหร่นะครับ ซึ่งพอมาณปัจจุบันเองนะครับสปอร์ติ้งลิสบอนก็ยังคงรักษามาตรฐานฟอร์มที่ดีไว้ได้นะครับแต่กลับกันซานตาคลาร่านะครับผลงานเนี่ยออกทะเลไปค่อนข้างไกลมากๆสิบนัดที่ผ่านมายังหาชัยชนะไม่เจอเลยนะครับซึ่งวันนี้นะครับทางด้านของสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับก็ได้เปรียบในการเล่นในบ้านนะครับและกำแพงที่พวกเขาเปิดมาวันนี้ก็ค่อนข้างแรงและน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่ากระแสของสปอร์ติ้งลิสบอนวันนี้นะครับหลายๆที่เนี่ยก็มีแนวโน้มไปในทิศทางที่ค่อนข้างดีด้วยเพราะฉะนั้นแล้วนะครับสำหรับคู่นี้ผมจึงขอแนะนำให้มองไปที่สปอร์ติ้งลิสบอนครับน่าจะเปิดบ้านเอาชนะและเก็บสามแต้มด้วยสกอร์ที่ขาดถึงสามลูกได้อย่างแน่นอนครับมาต่อคู่สุดท้ายกันเลยนะครับ เอ แซด อัตมานะครับพบกับทางด้านของฮีเลนวีนสำหรับคู่นี้นะครับในเรื่องของฟอร์มและในเรื่องของสถิติ head to head นะครับเป็นทางด้านของ เอ แซด อัตมานะครับที่ทำได้ดีกว่าแต่ทว่านะครับในช่วงหลังๆเองนะครับฟอร์มของฮีเลนวีนเนี่ยก็มีแนวโน้มไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับเพราะว่าห้านัดที่ผ่านมาในการรับบทเป็นทีมเยือนเนี่ยพวกเขาเก็บชัยชนะไปได้ถึงสามนัดเสมอไปหนึ่งนัดและแพ้ไปแค่นัดเดียวเท่านั้นเองซึ่งกำแพงที่ เอ แซด อัตมาเปิดมาวันนี้นะครับก็ค่อนข้างปกติพอสมควรกระแสของอัตมาวันนี้มีแนวโน้มไปในทิศทางที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับซึ่งก็ต้องบอกได้เลยว่าวันนี้ผมมองว่าฮีเลนวีนเนี่ยมีโอกาสนะครับบุกมายันเสมอหรือถ้าแพ้เนี่ยผมมองว่าไม่น่าจะแพ้ขาดอย่างแน่นอนครับหรืออาจจะมีเซอร์ไพรส์นะครับเอาชนะทางด้านของ เอ แซด อัตมาก็เป็นได้เพราะฉะนั้นแล้วนะครับสำหรับคู่นี้ผมขอแนะนำให้มองไปที่ฮีเลนวีนครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับแนวทางตัวเน้นหน้าช่องสี่คู่ที่ให้ไปในวันนี้นะครับตัวแรกนะครับมองไปที่อาร์เซน่อลส่วนตัวที่สองนะครับมองไปที่เวสต์บรอมวิชครับส่วนตัวที่สามนะครับมองไปที่สปอร์ติ้งลิสบอนครับส่วนตัวที่สี่ตัวสุดท้ายนะครับมองไปที่ฮีเลนวีนครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับสี่ตัวหน้าช่องที่ให้ไปในวันนี้รับรองว่าสดชื่นอย่างแน่นอนครับ